คำว่าธรรมะนั้นมีอยู่สองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง สังคตธรรม ก็คือสิ่งที่ปรุงแต่ง มีลักษณะเกิดขึ้น แปรปรวน และก็ดับไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ยกเว้นอะไร ที่เรียกว่าสังคตธรรม สิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิต หรือสิ่งที่เป็นนามธรรม ความรู้สึกนึกคิด เช่นดีใจ เสียใจ ความคิด ความรู้สึก ทั้งหมดนี้เรียกว่าสังคตธรรม ก็คือสิ่งที่ปรุงแต่ง สิ่งที่ปรุงแต่งนั้นเป็นเพียงมายา เป็นของเท็จ ไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่สัจจะ แปรเปลี่ยน อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ธรรมะในความหมายที่สอง ก็คืออสังคตธรรม สิ่งที่ไม่ปรุงแต่ง ปราศจาก การเปลี่ยนแปลง ด้วยประการทั้งปวง ก็คือพระนิพพานหรือสุญญตานั่นเอง คำว่าสุญญตากับคำว่านิพพานก็คือสิ่งเดียวกัน นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานคือว่างอย่างยิ่ง ความว่างจิตว่างสุญญตา นั่นแหละคือพระนิพพาน ซึ่งเป็นอสังขตะ ไม่ปรุงแต่ง พระนิพพานหรือสุญญตานั่นแหละคือความจริง เป็นสัจจะเป็นความจริง ผู้ใดที่ยังยึดติดอยู่กับ สิ่งที่ปรุงแต่ง นั่นแสดงว่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่มายา เป็นของเท็จเป็นของโกหกไม่ใช่ของจริง เช่นตา หูจมูกลิ้นกายใจ นี่ก็คือสังคตะ อย่างหนึ่งสิ่งที่ปรุงแต่งอย่างหนึ่ง เป็นเพียงมายา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เรียกว่าอายตนะภายนอกก็คือมายาไม่ใช่ของจริง หรือโดยสรุปก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นเพียงมายา เป็นของหลอก แต่ปุถุชนเข้าใจว่าเป็นตัว เป็นของจริง เข้าไปยึดเข้าไปถือ แล้วก็มีความทุกข์ แต่อริยชนผู้ที่มีปัญญา มองเห็นว่าขันธ์ห้านั้นเป็นอนัตตา ไม่มีตัวอยู่จริง สังขตธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นเพียงมายา ไม่ใช่ของจริง เห็นการเกิดดับ ของมายา ก็ยังไม่ใช่เห็นสัจจะ เห็นสัจจะเห็นความจริง ก็คือเห็นแจ้งต่อพระนิพพาน ประจักษ์ต่อสุญญตา ซึ่งเป็นอสังขตธรรม ฉะนั้นผู้ใดเห็นแจ้งต่อพระนิพพานหรือสุญญตา ผู้นั้นชื่อว่าเห็นความจริง ซึ่งเป็นอมตะธรรม ก็คือสภาวะที่ไม่ตาย ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุด เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ผู้ที่เอาความเท็จว่าเป็นความจริง เช่นเอาการเกิดดับของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ว่าเป็นความจริง นั่นเรียกว่าเห็น กงจักรเป็นดอกบัว ดอกบัวก็คือพระนิพพานหรือสุญญตา สิ่งมายาเกิดดับ นั่นคือความเท็จ